สวัสดีครับ ผมสมหมายมวยไทยก็นานแล้วที่ไม่ได้เจอกับ FC ครับ FC แล้วก็เพิ่งจะมา วันนี้ก็เป็นวันดี ก็มีโอกาสก็จะมีอะไรดีๆ มาฝากเพื่อนเพื่อน FC ทั้งหลายครับ ที่ดูที่ชมเพื่อนๆ สมหมาย เอกโยธินก็มีเยอะครับ เป็นนักมวยดังๆ เป็นอาจารย์มวยไทย อย่างอาจารย์พุฒผาดน้อย พุฒล้อเหล็ก นี่ก็ซ้อมด้วยกันสมัยก่อนนี่ก็อาจารย์พุฒ อาจารย์พุฒผาดน้อย สมหมาย เอกโยธินเขาก็รู้จักกันหมดครับ เรามาเห็นตอนนี้ก็ดูสภาพร่างกายครับ ผมจะบอกหนึ่ง มันมีอยู่ FC ไม่กินเหล้า ไม่ดูดบุหรี่ สิ่งอบายมุขทั้งหลายไม่ไปยั่วเวียน ไม่พูดปดมดเท็จ มีอะไรก็พูดมาตรงๆ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ก็ไม่ทำมวยล้ม ไม่เคยล้มมวย ไม่ทรยศต่ออาชีพตัวเอง หรือว่าไม่จ้างมวยล้ม ไม่ต้มคนดูครับ สิ่งนี้ แล้วก็ครูบาอาจารย์เทิดทูนไว้เหนือหัวทุกลมหายใจเข้าออก อาจารย์ก่อนๆ นี่ก็มี สมัยก่อนนี่ผมก็มีอาจารย์คนแรกของผม อาจารย์ก้องสุริยา ลูกวิเชียร สมัยก่อนนี่ครับ ก็ฝึกสอนมวยไทยให้ผมเป็นคนแรก แล้วก็มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อาจารย์คำดีครับ ก็มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ถึงอาจารย์จำลอง เอกโยธินครับ ก็จนมาถึงวันนี้ครับ ผมก็รักษาร่างกายหรือสิ่งครูบาอาจารย์สอนไว้ ก็จับจดจำครับ ครับ แล้วก็ต่อไปก็ผมจะมาออกกำลังกายว่าเหล้าบุหรี่ สิ่งอบายมุขไม่มาเยือน รักษาศีลห้า ร่างกายก็อุดมสมบูรณ์ครับ ครับ สวัสดีครับ ชมต่อนะ แล้วต่อ ดูตั้งเวลาจะได้ 3 นาที ครับ ก็ออกกำลังกายมวยไทยครับ ครบเครื่องครับ มีทุกอย่าง แม่ไม้มวยไทยก็อยู่ในชกลมครับ เพราะว่าฝากไปถึง แชร์ไปถึงทหารที่อยู่แนวหน้า ไม่มีเป้า ไม่มีนวม ไม่มีเวลาที่จะ ไม่มีอุปกรณ์การออกกำลังกายมวยไทย ก็ชกลมอย่างเดียวก็ได้ครับ อยู่ในป่าในเขาครับ หลังจากก่อนอาบน้ำก็สัก 30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งออกกำลังกาย เอามวยไทยไปออกกำลังกายได้ครับ ครับ ดูนะครับ ชม ได้กี่นาที 3 พอ ครับ ก็พี่ๆ น้องๆ FC ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ดู แล้วก็ให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าออกกำลังกายตอนเย็น ฝากถึงท่านแม่ทัพด้วย อย่า เวลาว่างก็ให้ทหารเขาออกกำลังกายบ้างครับ ออกคุณกันด้วย ครับ ผมไม่มีอะไรมาฝากให้อยู่แล้วหนัง ครับ ให้ทหารออกกำลังกายครับ ครับ สวัสดีครับ ของฝากจากมวยไทยสมหมายครับ